มูลนิธิกาญจนบารมี ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อรณรงค์ให้สตรีที่อยู่ห่างไกลและด้อยโอกาสที่มีปัจจัยเสี่ยงให้ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกด้วยการเอ็กซเรย์เต้านมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ออกให้บริการในพื้นที่จังหวัดเชียงราย รวม 19 วัน ในปี 2566 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้คัดเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรมได้แก่ เทศบาลตำบลเมืองพาน อำเภอพาน อาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ อำเภอเมืองเชียงราย สนามกีฬากลางอำเภอแม่สาย ที่ว่าการอำเภอเทิง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ประธานคณะกรรมการอำนวยการ ได้ลงนามคำสั่งจังหวัดเชียงราย เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและคณะทำงานดำเนินโครงการโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นเลขานุการ มีหน่วยงานร่วมปฏิบัติได้แก่อำเภอในพื้นที่ที่จัดกิจกรรม โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลแม่สาย โรงพยาบาลชุมชน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้ง ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ และได้จัดประชุมชี้แจงคณะกรรมการและคณะทำงานทุกฝ่าย เพื่อซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงาน และเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ได้นำรถเคลื่อนที่ของมูลนิธิกาญจนบารมี ออกให้บริการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจำนวน 4 คัน ประกอบด้วย รถนิทรรศการ 1 คัน รถตรวจเต้านม 1 คัน รถเอ็กซเรย์เต้านม 3 มิติ 2 คัน โดยมีนายแพทย์ชัยพรพรหมสิงห์ศัลยแพทย์ หัวหน้าคณะขบวนภาคเหนือ บุคลากรทางการแพทย์ของมูลนิธิ 20 คน ร่วมให้บริการในครั้งนี้ สรุปผลการดำเนินงานปี 2566 ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้มอบหมายให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านม โดยรถนิทรรศการให้ความรู้ การสอนการตรวจเต้านมด้วยตนเอง การตรวจเต้านม โดยบุคลากรสาธารณสุข การอัลตราซาวด์และการเอ็กซเรย์เต้านม โดยศัลยแพทย์และรังสีแพทย์ การนัดหมายการส่งต่อกรณีพบความผิดปกติ และการจำหน่ายสินค้าของมูลนิธิกาญจนบารมี ผลการดำเนินงานจังหวัดเชียงราย ปี 2566 สรุปดังนี้ ผู้รับบริการ 2,095 ราย ปกติ 921 ราย ผลเสี่ยงสูง 1,019 ราย ส่งต่อเพื่อรับการวินิจฉัย 74 ราย พบว่าเป็นมะเร็งจำนวน 10 ราย ในจำนวนนี้ได้เข้ารับการรักษาและติดตามอย่างต่อเนื่องแล้ว ตามนโยบายมะเร็งครบวงจร คัดกรองเร็ว รักษาเร็ว ส่งต่อรักษาตามระบบ ลดระยะเวลารอคอย และในปี 2567 นี้ กำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2567 รวม 20 วัน ในพื้นที่อำเภอแม่ลาว แม่จัน เวียงชัย ป่าแดด ขุนตาล เวียงแก่น เชียงของ แม่สวย และอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ขอบพระคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณครับ